ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม วันนี้พามาเบิ่งช่างต๊อดลองรถนะครับผม เป็นรถช่างต๊อดนะครับพี่น้อง ขั้นเพิ่นขยายปากแล้วครับผม เฮ็ดมาจากอูเกียวดันพันไลนะครับน่าจะฮู้ฮู้กันอยู่นะครับผม โอ้มาชมมาชมพี่น้อง เสียงดังกระหึ่มเลยครับผมน่าจะจำคันเร่งนะครับ เออ มาแล้วครับมาแล้ว ครับโดยช่างต๊อดนะครับผม ครับเองซ่อมเองครับผม โอ้เกี่ยวดันพันไรครับ ดีของเพิ่นดีๆอยู่พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ โอ้ ตู้อยากอืดแน่อยู่นะครับผม ขยายปากนะครับผม เสียงโซ่ลำเลียงอยากดังแน่นะครับ โอ้ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ตูดซิ่งมันเมื่อนั่นพี่น้อง เป็นไดครับเป็นได อ่ะข้าคนอยู่พี่น้องไปบ่ได้ครับ โอ้ รายการนะครับ แต่ว่าตู้ตู้จะอืดอยู่นะครับผม ปากใหญ่คือว่านะครับพี่น้องเลย บ่นำเพิ่นไปหรอกครับ อ่ะ เกี่ยวดันพันไรนะครับผม เขาก็ยังเขียวๆอยู่เลยพี่น้องเลย บ่ทันพอเกี่ยวมันได้หรอกครับ เขาเขียวๆอยู่นะครับผม ครับ เอออืดแห้งเลยครับตู้บ่บ่น่าไหวครับผม <laughs> ตู้อืดแห้งครับ เพราะเพิ่นเอาเพิ่นเอา เหล็ก ยกฝาตู้ออกนะครับผม มันเป็นสูตรของทางร้านเพิ่นนะครับร้านเพิ่นเฮ็ดให้นะครับผม ถ้าไปดันน่าจะดันบ่ได้นะครับถ้าตู้อืดแบบนี้ <laughs> คือว่าล่ะครับปากมันใหญ่กว่าเก่านะครับ ต้องไล่เบาจักหน่อยนะครับ <laughs> จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องของผมก็บ่ทันได้ลองอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพาชมทั้งเทิงนำช่างต๊อดอยู่นะครับ มันจวดอีหลีบ่นะครับผม เอ ย เดี๋ยวคลิปหน้าจังสิพาขึ้นชมนะครับผม คลิปนี้ให้เพิ่นแทงข้องก่อนนะครับผม ตูดสิ่งเพิ่นเฮ็ดเองนะครับไปเบิ่งคลิปก่อนน่าจะเห็นนะครับผมมื้อนี้ได้ใส่แล้วครับผม <laughs> สบายสบายตามสไตล์ช่างต๊อดนะครับผมแบบบ่เสียเงินว่าซั่นครับ <laughs> บ่เน้นงามครับเน้นใช้งานเพิ่นว่า ของแท้ครับของแท้ โอ้จวดคือเก่าช่างต๊อดนะครับผม ให้หน้าให้ใหญ่เต๋อเลยพี่น้องว่าแม่นเกือบสองไร่อยู่บ่ครับให้ สูสีสองไร่อยู่นะครับ งานแรกงานเปิดหมวกของเพิ่นเลยครับผม เป็นของพี่น้องเพิ่นนี่แหละครับผม รถเกี่ยวเพิ่นก็มีนะครับแต่ว่ารถเพิ่นเอาไปซ่อมอยู่ครับ ก็เลยให้ช่างต๊อดมาเกี่ยวให้นะครับผมเออไปกัวดางเพิ่นละบาด <laughs> ผู้แนวกวกเร็วเลยครับผมผมเกี่ยวนำบ่เป็นนะครับผมลายตาแนวนี้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ซูมขนาดได้ครับผม ดันบ่ได้หรอกครับเพราะว่า เพราะว่า ตู้อยากอืดอยู่นะครับผม ถ้าผมฟังจากเสียงรถเบิ่งที่ครับผม โอ้ ไปยากนะครับไปได้อยู่ครับแต่ก็ไปได้บ่เร็วนะครับ โอ้รถอืดแฮงนะครับผม ถ้า ถ้าบ่เกี่ยวสูงเอานะครับผม เกี่ยวสูงบางคนก็บ่มักเด้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เฟืองหลายนะครับบางคนก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผม มาแล้วครับ โอ้ แต่ว่าอยากหนักแน่นะครับตู้หนักอีหลีพุ่นล่ะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ช่างต๊อดเทอร์โบนะครับผม โอ้ เบิ่งดิครับเดี๋ยวดันพันไรนะครับผม โอ้แน่นอนดีครับผม โอ้ โอ้ การตัดสายจวดครับ โอ้ท่านเบิ่นมาเลยพี่น้อง เอาหนาจัดนะครับผม แถมเกี่ยวต่ำนั่นนะครับผม โอ้ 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 เสียงตู้เอือดขนาดครับผม เออ ดันเป็นดันนะครับผม <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับสูตรสิ่งเพิ่นนะครับผม เฮ็ดเองนะครับ เย็บเศษเหล็กเฮ็ดนะครับผม เขาเอาเลทเพิ่นว่าบ่เอาแล้วครับว่ามันเปลือง ต้นทุนมาครับว่าซั่น เออ ไปแล้วครับโอ้ย่างนำเพิ่นว่าหันข้าวหนึ่งกับเมื่อยคือกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้า พาขึ้นชมนะครับผม โอ้ ติดตะเกียวต่ำนะครับต้องใช้เกียวเอาเฟืองนะครับผม โอ้ เจ้าเจ็ดสิบพัดปากโตนะครับผม ไปแล้วครับผม สร้างตัดเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อี พี สองสิบสองเดี๋ยวพาชมบรรยากาศเทิงรถนะครับพี่น้อง มาแล้วครับผม แป๊บเดียว <laughs> พอดีตากเขาลุงหลอด
ก็
เอารถรถเจ้าบ่ทันแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ไปเอามันยาก
โอ้
เอา
สิปลูกสวนได้ซั่นนี่
ที่
โอ้
เดี๋ยวบอกว่า หาไปก็ยกรถใส่ไม่โค
มันยังเขียวๆอยู่เนาะ
เดี๋ยวเข้าพ้นกัน
เออมัน เออมันเขียวแต่ใบวีมันบ่
เกี่ยวมันก็เหลืองแน่อยู่หรอก ตายเกี่ยวก็ เข้าพ้นกัน เขาตั้งสูงเขาตั้งต่ำ
โอ้
เขาตั้งสูง
บ่เบิดดอกข้อยว่าอุ้มหนึ่ง บ่เบิด เบิดก็ขึ้นนี่บ่ได้พร้อม
แล้วก็เด้งออกขึ้นมา
มันสั้น
น้องเดินหนีอ่ะ
ขึ้นบ่ได้เด้รถอุ้ม รถอุ้มขึ้นบ่ได้ อืม
เดินไปเด้อเดิน
เอาเบิ่งข้อยว่าคันเข้าเต็มมันขึ้นบ่ได้ข้อยว่า ตู้มันคืออืดแท้เนาะ ตู้มันอืดเนาะ โอ้ เอาพี่น้อง ได้สามหอบแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาชมทางตัดนะครับผม เดี๋ยวไปขอขึ้นรถน้ำเพิ่นก่อนพี่น้อง คลิปนี้จบไปเพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับ ต่อกัน คลิปหน้า อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ